และแน่นอนนะครับคุณผู้ชมฮะยังคงเป็นการเมืองก่อนเพราะว่าวันนี้สำคัญที่สุด8พรรคร่วมแถลงข่าวเราไล่เรียงไปหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ทราบมาว่าใน8พรรคร่วมเขาจะส่ง2คน
อืม
ให้2คนนี้ขึ้นไปเป็นมือประสานและต้องยอมรับว่าฝีไม้ลายมือสำหรับการประสานก็ต้องถือว่า
ค่ะ
ใช้ได้เลยแหละเพราะถ้าดู2ท่านนี้จะเป็นใครบ้างที่เห็นบอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาบอกว่าเขามีมือประสานที่จะเข้าไปคุยกับทั้งในส่วนของพรรคร่วมอื่นๆใช้คำผิดพรรคเสียงฝั่งที่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล
อืม ค่ะ ค่ะ
กับในส่วนของทางสวหนึ่งในนั้นก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
อืม
แล้วปรากฏรายชื่อกับอีกหนึ่งท่านก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งแน่นอนเมื่อวานคุณสมศักดิ์เพิ่งคุยกับเราไปแล้ววันนี้เราก็จะไปถามคุณสมศักดิ์เทพสุทินเลยว่า จริงใช่ไหมว่าสุดท้ายนี่ไม่ใช่แผนเพื่อไทยแน่นะ ที่ประมาณว่าเหมือนกับให้ก้าวไกลถ้าพูดแบบบ้านๆเขาตายใจ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกคนอย่างเพื่อไทยยังไงก็หนุนพิธาเดี๋ยวถึงเวลาจริงๆอ้าวตั้งไม่ได้
อืม
เพื่อไทยเอาเลยวันนี้ครับคุณสมศักดิ์แบบพูดคุยกันแบบเห็นหน้าเห็นตากันเลยยังคงยืนยันคำเดิมนะครับว่ายังไงคุณพิธาก็ต้องเป็นนายกแล้วขณะเดียวกันคำถามที่เมื่อวานเนี้ยเราเพิ่งถามกันไป
ค่ะ
วันนี้เสียงเนี่ยมันไม่ต้องถึง66แล้วเพราะพรรคร่วมเขาได้เพิ่มมาอีก3เสียง
ค่ะ
ดังนั้นต้องการแค่63ลดลงมา3เสียงสววันนี้เดี๋ยวให้ดูไปพร้อมกันนะฮะแนวโน้มเนี่ยโอกาสจะได้แล้วแหละ30เสียงที่เหลือเนี่ยมันก็จะต้องไปเติมจากประชาธิปัตย์กับชาติไทยพัฒนา
ค่ะ
ถามคุณสมศักดิ์เลยว่าเอาจริงๆคุยกันหรือยังวันนี้ไม่ต้องอ้อมค้อมคุณสมศักดิ์บอกว่าเอาจริงณวันนี้ผมยังตอบไม่ได้เพราะผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มเชิญชวนไม่ได้คุยแบบเป็นการส่วนตัว แต่อยู่ในกลุ่มผู้สังเกตการจากรอบนอกหากพรรคอื่นๆจะร่วมจับมือเพิ่มก็ต้องขึ้นอยู่กับแนวทางการประสานงานของพรรคก้าวไกลว่าเขาจะเชิญชวนไหมคือ ด้วยความเคารพหลายคนบอกถ้าประชาธิปัตย์จะยกให้เนี่ยแล้วไม่เข้าร่วมรัฐบาลเลยเนี่ย มันน่าจะยากนะ
ค่ะ
หรือไม่แต่คุณสมศักดิ์เองวันนี้ก็ออกมาบอกเนี่ยนะฮะว่าอันนี้ยังไม่ได้คุยกับเขาแต่ขณะเดียวกัน
อืม
เชื่อว่ามันมีเวลา60วันเจตจำนง อาจจะต้องมีเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มก้อนสววันนี้นักข่าวเราก็ถามคุณสมศักดิ์บอกคุณสมศักดิ์เอาจริงภาพที่วันนี้เขาแถลงข่าวกันเนี่ยนะฮะ นี่ไม่ใช่เป็นฉากละครใช่ไหมที่เพื่อไทยเหมือนวางหมากเอาไว้
ค่ะ
พูดกันง่ายๆให้พิธาตายใจให้ก้าวไกลภาพแถลงข่าววันนี้ที่เขาจับมือกันให้ทุกคนเห็นว่าอ้าวนี่ไงเราก็ยังคงยืนยันแต่พอถึงวันโหวตปุ๊บเอ้าล้มพอล้มเสร็จอ้าวไปเลยไปจับอีกขั้วหนึ่งคุณสมศักดิ์ยืนยันขอบอกตรงนี้ไม่จริงทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายและอย่าลืมนะวันนี้มีอาจารย์วิษณุเครืองามออกมาสำทับเพิ่มอีกบอกว่าถ้าพิธารอบแรกไม่ได้ก็โหวตใหม่ได้
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะคุณสมศักดิ์ก็เลยย้ำว่าไม่ใช่ละครหนุนคุณพิธาจริงๆ
ของ112เนี่ยจะเป็นประเด็นสำคัญที่สุดนะครับถ้าหากว่า แนวทางทิศทาง ตกลงลงตัวกันได้ดีทั้งหมดเลยนะตรงนี้เนี่ย ก็จะจบ น่าจะเป็น เรื่องหลักนะเรื่องหลักเรื่องสำคัญที่สุด เรื่องอันนี้เนี่ยถ้าผ่านอันนี้ไปได้ ก็น่าจะเรียบร้อยละนะในความคิดผมก็อยู่ที่เงื่อนไขที่เขาคุยกันอะเราไม่ได้ไปนั่งฟังไงเพราะมันเป็นเรื่องล่าสุดเมื่อเช้าที่ออกมาสัมภาษณ์กันอ่ะอันนั้นเราไม่ได้ตามต่อแต่ว่าถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มองดูแล้วก็น่าจะเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เอามาคุยกัน6พรรคก็เห็น บางท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่ ที่จะมาพูดกันตรงนี้อะไรเงี้ยนะฮะก็แสดงว่าเขายังมองไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ ของ112
นี่ฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับก็เลยกลายไปว่าณวันนี้ถ้าฟังจากคุณสมศักดิ์ประเด็นสำคัญคือ112ต้องเคลียร์นะฮะถ้า112เคลียร์ได้หมายความว่าวันนี้ฉลุย
ค่ะ อืม
สำหรับการตั้งรัฐบาลขณะที่มุมที่น่าสนใจเอาล่ะถ้าถามว่าเคลียร์ได้112จริงๆก็อย่างที่วันนี้คุณผู้ชมฮะท่าทีสวเนี่ยเขาคุยกับเราชัดเจนรวมถึง
ค่ะ ค่ะ
เคลียร์ได้สำเร็จเนี่ยถามว่าเอาจริงแล้วอย่าง112เนี่ยมันก็ไม่ใช่หมายความว่าจะแก้กันง่ายๆถูกไหมฮะเพราะโดยหลักแล้วก็ต้องเข้าสภามันยังมีวาระ1วาระ2วาระ3ไหนจะ
อืม
ต้องดูเสียงพรรคร่วมด้วยว่าพรรคร่วมเขาจะเอาด้วยไหม
ค่ะ
เพราะถ้าประเด็นก็คือว่า สมมุติเกิดถ้าวันนี้เราดูผังพรรคร่วมคู่ขนานกันมาด้วยคุณผู้ชมฮะเกิดสมมุติว่าเพื่อไทยเขาบอกเขาไม่แก้
อืม
แต่ก้าวไกลคุณก็ทำของคุณไปสิถูกไหมเอาแต่ถึงโหวตเราก็ไม่โหวตให้อ่ะ
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าก้าวไกลเขาก็ไม่ผิดคำพูด
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ผ่านนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราดูเนี่ยคุณผู้ชมฮะอย่างสววันนี้เสียงก็เลยเหมือนกับจะมากขึ้นเรื่อยๆถามว่ามากขึ้นยังไงวันนี้คุณผู้ชมฮะทางทีมข่าวของเราเองเนี่ยไปคุยกับคุณทรงเดชเสมอคำสมาชิกวุฒิสภาซึ่งทางฝั่งสวเองอย่างคุณทรงเดชสุโขทัย อยู่จังหวัดเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ
กับคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ใช่
ปรากฏต้องเปิดภาพคุณสมศักดิ์คู่ขนานกับคุณทรงเดชหน่อยไม่รู้ว่าท่านคุยกันหรือเปล่าแต่ปรากฏวันนี้ทางสวเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็พูดชัดเจนนะครับบอกว่าเอาจริงๆสมาชิกวุฒิสภาเรามีหน้าที่ก็คือในฝ่ายนิติบัญญัติกลั่นกรองกฎหมายแล้วถามว่าสิ่งที่จะมีการโหวตให้กับพรรคก้าวไกลมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม อย่างแรกเลยผมเห็นว่าการแก้กฎหมายต่างๆที่เราพูดกันกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา112ผมคิดว่าเป็นกฎหมายเป็นเรื่องที่ไม่ได้จะแก้กันง่ายๆมันต้องตั้งกรรมาธิการก็คือฝ่ายต่างๆร่วมกันทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านแล้วก็สวแล้วก็ต้องตั้งกรรมการวิสามัญก็คือต้องดึงคนนอกเข้ามาด้วยจึงจะประชุมกันซึ่งใช้เวลาเขาเรียกว่าประมาณครึ่งปีกว่าจะเสร็จ
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังไม่พอนะพอศึกษาเสร็จมันจะต้องมีวาระหนึ่งรับหลักการ
อืม
มีเรื่องของการต้องกลับไปโหวตถูกไหมฮะ
ค่ะ
หรือแม้ต้องตั้งกรรมาธิการเพื่อถกกันก่อนทั้งหมดนี้เอาจริงๆมันไม่ใช่ว่าเรื่องจะแก้กันง่ายๆผมจะยกมือเห็นชอบให้กับนายกเสียงข้างมาก แต่มีข้อแม้อยากจะฝากสิ่งไหนที่เป็นนโยบายสำคัญต่อพรรคอันจะกระทบต่อขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมศีลธรรมอันดีงามและทำให้กระทบกับจิตใจอ่อนไหวของปวงชนชาวไทยอยากจะให้เป็นผู้นำรัฐบาลลดตรงนี้อย่าเพิ่งนำมาเป็นประเด็นผมฝากเอาไว้แค่นี้แต่ผมสนับสนุนชัดไหมฮะ
ค่ะ ใช่
ลองฟังเสียงทางด้านของคุณทรงเดชหน่อยฮะ
มีธรรมเนียมปฏิบัติว่าพรรคไหนที่มี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับมาก ก็สามารถเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ ผมก็เห็นว่าให้ประเทศเราเดินได้ครับประเทศไม่ถึงทางตันผมจะเห็นชอบนะครับ พรรคที่มีคะแนนเสียงข้างมากเนี่ย ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ผมเห็นด้วยผมจะยกมือเห็นชอบ ครับนายกเสียงข้างมากแต่มีข้อแม้ว่าฝากท่านเลยว่าสิ่งไหนที่ท่านจะเป็นนำเป็นนโยบายสำคัญที่จะกระทบนโยบายสำคัญของพรรคท่าน ที่อันจะกระทบต่อขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ศีลธรรมอันดีงามของชนชาวไทยกระทบต่อจิตใจ และที่อ่อนไหวของปวงชนชาวไทย เราชาวพุทธนะครับก็อยากจะให้พรรค ที่เป็นผู้นำรัฐบาลเนี่ย ก็ลด นะครับ อย่านำมา
คุณผู้ชมฮะลดปัญหาที่จะนำมาให้เกิดการกระทบจิตใจของคนไทยและล่าสุดคุณผู้ชมฮะขออนุญาตนะฮะเปิดภาพนี้ขึ้นมาเต็มจอเช็คจะเรียกว่าเป็นการเช็คขุมกำลัง ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าสวณวันนี้หนุนคุณพิธาเพิ่มขึ้นนะฮะเราไล่เรียงกันเมื่อวานนี้มีประมาณสัก12คน
อืม
วันนี้เกินขึ้นมาเป็น16แล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเห็นบอกว่าทางสวที่คุยกับผมเองบอกเอาจริง20แต่เอาที่แบบยืนยันก่อนมีทางด้านของคุณวันรบตังคณานุรักษ์คุณอัมพลจินดาวัฒนะคุณวุฒิพันธ์คุณดิเรกฤทธิ์คุณเฉลิมชัยคุณภัทรานี่6แล้วนะฮะหน้าถัดมาครับคุณผู้ชมฮะคือถัดมาเนี่ยถามว่าถ้าจะโหวตเสียงข้างมากเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่อ้างว่าจะเลือกตามเจตนารมณ์มหาชนแต่มี2ท่านยังติดเงื่อนไข
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คืออาจารย์สังสิทธิ์
ค่ะ
คุณต้องเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ 112 แล้วมีอาจารย์วันชัยนี่ด้วยความเคารพหลายคนยังบอกอาจารย์วันชัยนี่เป็นน่าจะเป็นคนเดายากที่สุดที่บอกว่าเสียงข้างมากแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยววันข้างหน้าจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
1ม112 ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วเอาที่นับๆเลยมีคุณทรงเดชมีคุณซากีมีคุณรณวิทย์มีคุณประมาณถัดมาครับผู้ชมฮะถ้าจะเลือกตามเจตจำนงของมหาชนก็จะมีคุณหมอเจตมีคุณมนเทียนคุณประภาสีซึ่งเพิ่งคุยกันเมื่อกี้นี้
ค่ะ
แล้วก็มีคุณสถิตซึ่งคุณประภาสีเองเนี่ยบอกเลยว่าสวตอนนี้น่าจะประมาณ20คน
อืม
ที่น่าจะคุยได้ เราเองเนี่ยวันนี้คุณผู้ชมฮะ ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณมนเทียนด้วยคุณมนเทียนบุญตันเป็นสวแล้วก็ถามคุณมนเทียนว่าจริงๆแล้วเนี่ย จะมีการโหวตเลือกคุณพิธาไหมคุณมนเทียนพูดน่าคิดนะฮะ
ค่ะ
ไหนขอดูภาพคุณมนเทียนหน่อยสิเห็นบอกคุณมนเทียนบอกว่าเขาจะโหวตตามน้ำตามน้ำในที่นี้ก็คือสสเป็นน้ำเอาอย่างไรผมก็เอาอย่างนั้นนี่ฮะ ขณะที่วันนี้เองนอกจากในส่วนของสวที่จะมีการสนับสนุนแล้ว ขณะเดียวกันวันนี้คุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์สวอีกท่านหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
คุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เนี่ยว่ายังไงบ้างนะเม
จริงๆคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์นี่เป็นอดีตปลัดกระทรวงการคลังมาก่อนด้วยแล้วก็มาเป็นสมาชิกวุฒิสภานะคะบอกว่าจริงๆเนี่ยเดิมมีอยู่2คำก็คือแลนด์สไลด์กับปิดสวิตช์สวซึ่ง2คำนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เสียงสวแต่ใช้เสียงสส376คนก็ไม่จำเป็นต้องมีสวก็ได้นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยพอรวมกันได้แล้วเสียงข้างมาก313เสียงแสดงว่าเปิดสวิตช์สวแล้วเพราะฉะนั้นคุณสถิตบอกว่าผมในฐานะสวต้องใช้สิทธิตามหลักการประชาธิปไตยด้วยการโหวตให้ตามเสียงข้างมากของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่ก็ชัดเจนแสดงว่าโหวตหนุนคุณพิธาค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะถ้าเราดูตอนนี้ก็แสดงว่าเริ่มที่จะมีเสียงสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันคนที่ตอนนี้ยังต้องประเมินเพราะยังไม่ตัดสินใจก็มีอีกเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอย่างพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชคุณสมชายแสวงการหรือแม้แต่ทางด้านของคุณวงสยามใช่ไหม นี่
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะต้องดูว่าจะยังไงต่อไปเนี่ยนะฮะขณะที่วันนี้นอกจากเราดูทางด้านของสวแล้วผมอยากให้ดูตรงนี้มันยังมีในส่วนของทางด้านพรรคการเมืองบ้าง
อืม
สมมุติว่าถ้าเราดูสวแล้วสัดส่วนสววันนี้ที่เขาบอกกับเราเขาบอก20เสียงน่าจะได้ถูกไหมฮะนั่นก็หมายความว่าเราต้องไปเติมเต็มจากพรรคอื่นๆ
ค่ะ อืม
ซึ่งถามว่าแล้วจากพรรคอื่นๆแน่นอนที่สุดคุณผู้ชมฮะคุณกรณ์จาติกวานิชเป็นอีกหนึ่งท่านหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าผมอยากให้ดูโพสต์ของคุณกรณ์หน่อยวันนี้คุณกรณ์โพสต์ Facebook น่าสนใจแล้วดูเหมือนว่าน่าจะมีการตอบรับขอดู Facebook ของคุณกรณ์หน่อยนะฮะ เปิดขึ้นมาเลย คุณกรณ์เองเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าจริงๆแล้ว คือของเขาเนี่ยมีแค่2เสียงใช่ไหม
อืม
นี่ประเด็นก็คือว่าผมหวังว่าคนไทยจะเห็นด้วยกับการขับเคลื่อนนโยบายหลายเรื่องของก้าวไกลถ้าทำได้ดีก็จะดีต่อประเทศถ้าทำไม่ได้ก็จะได้เรียนรู้ร่วมกันว่าเพราะอะไรซึ่งนโยบายหลายเรื่องเราเห็นปัญหาตรงกันโดยเฉพาะเศรษฐกิจพลังงานยกเว้นเรื่องมาตรา 112 ผมฝากประเด็นพลังงานเอาไว้เรื่องเดียวครับพรรคก้าวไกลควรกำกับเป็นรัฐมนตรีเอง
ค่ะ
อย่าขอให้สู้กับกลุ่มทุนผูกขาด ถ้าเราฟังจากพรรคร่วมก็แสดงว่าทางฝั่งของพรรคชาติพัฒนากล้านอกจากคุณกรณ์จะส่งสัญญาณในทางที่ดีแล้ววันนี้คุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภเดี๋ยวดูนะฮะ คุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภคุณผู้ชมฮะท่านอดีตรองนายกและเป็นประธานพรรคชาติพัฒนากล้าวันนี้มาร่วมงานครบรอบ100 ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏโคราช ปรากฏว่าคุณสุวัฒน์วันนี้ได้ให้สัมภาษณ์บอกบรรยากาศตอนนี้ดีนะหลายพรรคการเมืองเขาแสดงสปิริตแล้วนะแล้วเปิดโอกาสให้พรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งเป็นผู้เริ่มกระบวนการในการจัดตั้งรัฐบาลส่วนการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้พรรคก้าวไกลได้เสียงเพิ่มแล้วมาเป็น313เสียงแต่ต้องไม่ลืมว่ามันก็ต้องให้ได้375ซึ่งตรงนี้อยู่ที่การตัดสินใจของสวส่วนจุดยืนล่ะถามว่าจะยกมือให้ไหมคือทางด้านของ
ค่ะ
คุณสุวัฒน์เองก็บอกเนี่ยนะครับว่าตอนนี้พรรคชาติพัฒนากล้ายังไม่ได้หารือกันเพราะหลังจากการเลือกตั้งทุกคนก็เหนื่อยกันมาตลอดอยู่ระหว่างการพักผ่อนขณะที่คุณกรณ์ใช่คุณกรณ์อยู่เมืองนอกแต่เหมือนกับแนวโน้มเนี่ยน่าจะดีขึ้น
ใช่
นะครับเที่ยวนี้เราก็ได้จำนวนสสเพียงสองท่าน เมื่อเราได้2เสียงเนี่ยเราก็ ทำหน้าที่ได้ทั้งนั้นนะครับจะเป็นรัฐบาล หรือจะเป็นฝ่ายค้านเพราะเราไม่ได้เสียงข้างมากไม่ได้เสียงมีจำนวน เยอะเท่าไหร่นักผมก็คิดว่าถ้ารัฐบาลมีเสียงที่เกิน300ขึ้นไปเนี่ยนะครับการทำงานในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยหรือพูดถึงเสถียรภาพของรัฐบาล ผมก็คิดว่าค่อนข้างที่จะ ดูดีนะครับเพราะว่าผมเองก็เคยให้ความคิดเห็นมาหลายครั้งแล้วว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะมี300เสียงขึ้นไปในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ มันก็อยู่ภายใต้ บทเฉพาะกาล นะครับที่จะต้อง ไปเลือกนายกรัฐมนตรีกันโดยมีเสียงของวุฒิสมาชิกเข้ามาแต่ว่าเนื่องจากมีบทเฉพาะกาลว่า จะต้องมีวุฒิสมาชิกอีก250มาโหวตร่วมกับสส500ดังนั้นผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องได้ครึ่งหนึ่งก็คือต้องได้375พรรคชาติพัฒนากล้านะครับเราพูดมาตั้งแต่ ก่อนเลือกตั้งแล้วนะครับเราอยากเห็นการเมืองเนี่ย มีเสถียรภาพ แล้วก็อยากเห็นการเมืองที่มีการหันหน้าเข้าหากัน พูดคุยกันได้ แล้วก็ลดความขัดแย้งต่างๆอันนี้เป็นจุดยืนของเรามาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
เราเห็นปรากฏการณ์ขออนุญาตนะทีมงานเปิดภาพคุณสุวัจน์ท่านเอาไว้
ค่ะ
แล้วต้องเปิดแต่ละพรรคมีกี่เสียงขึ้นมาด้วยสิเวลาเปิดภาพเนี่ยนะฮะแต่ละพรรคเนี่ยได้กี่เสียงอย่างเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตต้องไปดูพรรคของชาติพัฒนากล้าเขาได้2ที่นั่ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งใน2ที่นั่งนี้เนี่ยสมมุติว่าไม่ได้ร่วมจริงๆนะแล้วยกมือให้อันนี้มันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรปรากฏการณ์ใหม่เลยนะทางการเมืองเพราะอย่างที่เราทราบคุณผู้ชมฮะว่าคือปกติเราจะยกมือให้กันเนี่ยที่เราเห็นกันมาคือต้องมาร่วม
อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้าวันนี้ฟังคุณสุวัจน์บอกว่าต้องขอคุยกันก่อนแต่เขาก็เห็นแนวทางว่าเสียงข้างมากควรต้องได้จัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
แล้วก็จะสอดรับกับประชาธิปัตย์ด้วยถูกไหมเพราะประชาธิปัตย์เองเขาขอว่าเขาก็ต้องคุยกันในกรรมการบริหารพรรคแต่แนวโน้มมันน่าจะออกมาดีใช่ไหม
ค่ะ